สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนซึ่งมีส่วนผสมไม่กี่อย่างเองนะคะแต่สรรพคุณเกินคาดเลยนะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยใครมีริ้วมีรอย รอยเหี่ยวๆรอยย่นๆผิวแก่ก่อนวัยสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้วันนี้จะพาใช้เจลสดนะคะสูตรพอกหน้าแนะนำให้ใช้เจลสดก็จะดีมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเราไปตัดออกมาแล้วให้เราปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะให้ยางเหลืองๆอยู่ตรงนี้ให้เขาไหลออกให้หมดนะคะไม่ฉะนั้นบางคนก็จะแพ้นะคะจะทำให้เราแพ้ได้นะคะในส่วนของยางเหลืองๆตรงนี้นะคะให้เราไปล้างทำความสะอาด ให้เรียบร้อยเลยนะคะหลังจากนั้นให้เรามาตัดตรงหนามตรงนี้เข้าออกนะคะ ตัดหนามตรงข้างออกให้หมดเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เราผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นผงโกโก้นะคะใครไม่มีก็ใช้เป็นผงกาแฟได้เลยนะคะหรือผงพอกหน้าตัวอื่นๆได้เลยนะคะในส่วนของผงโกโก้เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูง มากกว่าไข่แดง2เท่าเลยนะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะให้เรานำผงโกโก้นะคะมาโรยตรงชิ้นว่านหางจระเข้แบบนี้ได้เลยนะคะ โรยแบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะในส่วนของน้ำมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด AHA ของผลไม้อ่อนๆนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะ บีบลงไปตรงนี้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะนาวเนาะกะเอาปริมาณตามอัตราส่วนเลยนะคะ บีบลงไปเลยนะคะใครแพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใครไม่แพ้ก็บีบลงไปแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่เลยนะคะทุกคนให้เราได้เป็นชิ้นมาแบบนี้นะคะเราใส่น้ำมะนาวใส่โก้ลงไปแล้วนะคะก็จะเป็นยางยืดๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจลสดนะคะหลังจากนั้นให้เรานำมาขัดมาถูบนใบหน้าของเราแบบนี้เลยนะคะ ขัดไปให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะทุกคน ใครแพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะใส่เฉพาะผงโกโก้นี้ก็ได้เลยนะคะ ถ้าผงโกโก้เขาหมดนะคะ ให้เราเติมผงโกโก้ลงไปได้ใหม่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เราเติมลงไปแล้วเราก็เอามาขัดอีกแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าขัดด้วยเจลว่านหางจระเข้สดแบบนี้หน้าใสมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ผงพอกหน้าเราจะใช้เฉพาะว่านหางจระเข้สดแบบนี้ขัดหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าหน้าใสมากๆเลยค่ะ ใสเร็วด้วยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราขัดแบบนี้ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ